การฝึกอบรมของท่านมีแผนหรือไม่ หลายองค์กรครับ ไม่ได้เขียน Training Road Map ไว้ หากเราเข้าใจคำว่า Training Road Map เรากำลังทำงานในมุมมองของกรอบความคิดของ L&D เป็นเรื่องของการสร้างการเรียนรู้ และก็พัฒนาบุคลากร หรือมีหลักสูตรฝึกอบรมเป็นจุดที่จะดำเนินการ Learning Development episode ที่ 3 หลังจากที่ท่านได้ฟัง episode ที่1นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Conceptual ของ Learning and Development หลังจาก episode ที่ 2 ท่านจะได้เห็นความเหมือนและความต่างของ Strategic HR HRBP แล้วก็ HRD ทำให้ท่านเกิดความเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของกระบวนการพัฒนาบุคลากรใน framework ของ Learning and Development หรือ L&D ครับ วันนี้ครับมาเรียนรู้และก็ทำความเข้าใจ episode ที่ 3 ที่เป็นส่วนหนึ่งของ L&D ครับ หากท่านมีความสนใจที่อยากจะรู้ว่า L&D คืออะไรกรอบของ L&D เป็นยังไง รบกวนท่านกลับไปที่ episode ที่ 1 ครับ อันนั้นจะอธิบายได้อย่างละเอียดครับ วันนี้มาดูครับ เพราะนี่เป็นส่วนหนึ่ง Training Roadmap ครับ หลายองค์กรครับ ตั้งคำถามว่า Training Roadmap ต้องทำยังไงบ้าง Training Roadmap ชื่อแปลอยู่แล้วนะครับ คือเป็นเส้นทางการพัฒนาบุคลากรนะครับ เป็นแผนที่นะการพัฒนาบุคลากรนะครับ หลายองค์กรอยากจะจัดทำ Training Roadmap นะครับ ตั้งคำถามว่าต้องทำยังไง จริงๆ อยากให้นิยามสั้นๆ เกี่ยวกับ Training Roadmap นิดหนึ่งก็คือ เป็นกระบวนการออกแบบแผนการพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบ ย้ำว่าหากมี Training Roadmap จะต้องเป็นระบบ ต่างกับหลักสูตรเดียวยังไงนะครับ หลักสูตรเดียวนะครับ หากหลักสูตรเดียวรวมกันหลาย ๆ หลักสูตร มีแผนพัฒนาที่เกิดความชัดเจน เราเรียกว่า Training Roadmap เพราะคุณวางแผนการฝึกอบรมคำถามครับที่อยากให้ท่านที่ได้ฟัง episode นี้แล้วตั้งคำถามว่าปัจจุบันเราฝึกอบรมแบบมีแผนไหม มีรายชื่ออบรมปีหนึ่งอบรม 10 หลักสูตร มีแผนถ้าท่านเขียนว่าเป็น Training Year Plan ครับ แล้วกลุ่มพนักงานดาวเด่นล่ะ เราอบรมอะไร อ๋อ เราอบรมให้เขา 3 หลักสูตร อันนี้ไม่ใช่ Training Roadmap แต่บุคลากรดาวเด่นเราอบรมให้เขา 3 หลักสูตร และมีความต่อเนื่องเกิดผลลัพธ์และวัดผลลัพธ์ได้ หรือเรียกง่ายๆว่าสอดคล้องกับ 70 20 10 Learning Model อันนี้เรียกว่า Training Roadmap สมมุติเราไม่ได้พูดถึงถูกหรือผิดนะครับ แต่อยากให้ท่านในฐานะหน่วยงานพัฒนาบุคลากร ในฐานะผู้บริหารนะครับ ให้ความสำคัญกับ Training Roadmap มากขึ้นครับ เหตุผลที่อยากให้ท่านให้ความสำคัญกับ Training Roadmap มากขึ้น เพราะว่าท่านจะเห็นภาพรวมของการฝึกอบรมในองค์กรท่านที่ชัดเจนขึ้นครับ แน่นอนครับและ Training Roadmap มีกี่แบบ Training Roadmap ต้องทำอย่างไร และอะไรทำให้ Training Roadmap มีความสำคัญในเรื่องการพัฒนาบุคลากร เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดเพื่อสร้างการเรียนรู้ร่วมกันนำไปสู่การประยุกต์ใช้ต่อไปครับ การสร้าง Training Roadmap มาจากจุดที่ว่าการฝึกอบรมของท่านมีแผนหรือไม่ครับ เราเรียกว่า Training Management ครับ หากการฝึกอบรมของท่านมีแผน ท่านควรตั้งหรือสร้างเป็น Training Roadmap ไว้ครับ เรามาดูกันครับแล้ว Training Management นะครับคือหลักการบริหารการฝึกอบรมมีอะไรบ้างครับ อันดับแรกเลยคือว่ามาจาก Training Need คือมีความต้องการเข้ามาครับ Training Need นะฮะ Training Need นี้มีหลายวิธีครับในองค์กรต่างๆ เช่นเขากำหนดว่ามีหลักสูตรปีนี้จะอบรมสัก 10 หลักสูตรนะครับ เขาก็ทำการ survey ว่าหน่วยงานต่างๆ บุคลากรต่างๆ อยากอบรมเรื่องอะไรบ้าง ส่งเข้ามาแล้วก็ทำการ grouping แล้วก็คัดเลือก แล้วก็สร้างหลักสูตรมา 10 หลักสูตร หรือกำหนดไปเลยครับว่าจะมีหลักสูตรนี้นะครับ อยากให้ทุกคนทำการประเมินเข้ามาว่าหลักสูตรนี้สนใจหลักสูตรไหนมี list ให้เป็นตัวอย่างก็จะง่ายขึ้นครับ หรือมีการทำสัมภาษณ์จ้างที่ปรึกษามาพูดคุยว่า gap ของบุคลากรมีอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นสมรรถนะที่สำคัญในองค์กรแล้วมี gap อยู่ เราก็สร้างกระบวนการหรือหลักสูตรฝึกอบรมขึ้นมานะครับ เราก็เรียกว่า Training Need เช่นเดียวกันครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับองค์กรครับ ท่านสามารถไปสร้างรูปแบบการทำ Training Need ของท่านได้ครับ หลังจากนั้นครับท่านก็ต้องมากำหนดว่าอบรมเพื่ออะไรเป็น Training Objective นะครับ อบรมแล้วจะได้อะไร จุดประสงค์ของการสร้างการอบรมนี้เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปรายละเอียดของรูปแบบการทำ Training Roadmap ในแต่ละประเภทครับ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวท่านจะได้ฟังเรื่องของการอบรมนะครับ เป็น Training Roadmap ในเชิงของ Cascade Program หรือทำ Training Roadmap ในเชิงของการเป็น Training Roadmap ที่มีstep สอดคล้องกับ 70 20 10 Learning Model หรือขอเรียกว่าเป็น Blended Learning นะครับ หรือท่านอาจจะออกแบบการฝึกอบรมนะครับ ที่มีจุดประสงค์เพื่อจะพัฒนาสมรรถนะของแต่ละระดับในกลุ่มบุคลากร หากกำหนดจุดประสงค์ตัวนี้มามีความชัดเจนนะครับ เราก็จะสามารถดำเนินการวางโปรแกรมนะครับ หรือออกแบบโปรแกรม หรือให้ผู้เชี่ยวชาญมาดำเนินการออกแบบโปรแกรมให้กับท่านได้ครับ ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบโปรแกรมให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ และตรงกับความต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็มาวางแผนการฝึกอบรมครับ เป็นเรื่องของการปฏิบัตินะครับ ในจุดนี้ครับหลายองค์กรก็ดำเนินการจนครบนะครับ วัดผลลัพธ์เกิดการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่ KPI นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นกระบวนการไม่ว่าจะเป็น ประชาสัมพันธ์ให้คนเข้ามาอบรม เป็นเรื่อง Training Year Plan ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียด แต่ทั้งหมดแล้วก็คือว่า หากเราไม่มี Training Roadmap ว่าจะอบรมเมื่อไหร่อบรมอย่างไร อบรมใครบ้าง และขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไง เราก็จะไม่รู้จะ implement ยังไง ถูกไหมครับ หลายองค์กรครับ ไม่ได้เขียน Training Roadmap ไว้ เพราะว่า ไม่มั่นใจว่าจะเขียนยังไง ก็ผู้บริหารบอกว่าเออปีนี้น่าจะมีการอบรมนะ ก็นึกหัวข้อ leadership มาแล้วก็ sourcing ให้ vendor supplier เสนอหลักสูตร leadership เข้ามาแล้วก็อบรมกันไปนะครับ อันนั้นทำได้ครับ เพียงแต่ว่า หากเราเข้าใจคำว่า training roadmap และเราออกแบบให้เกิดความชัดเจน อันนี้นะครับเราเรียกว่าเรากำลังทำงานในมุมมองของกรอบความคิดของ L&D นะครับ ไม่ใช่แค่ training หน่วยงาน training ฝึกอบรมอย่างเดียวครับ L&D เป็นเรื่องของการสร้างการเรียนรู้ และก็พัฒนาบุคลากร โดยแน่นอนครับต้องมีโปรแกรมหรือมีหลักสูตรฝึกอบรมเป็นจุดที่จะดำเนินการครับ หลังจากนั้นก็มีการประเมินนะครับ การฝึกอบรมว่าเกิดอะไรขึ้น คุ้มค่าการลงทุนไหมเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะครับ อันนี้ก็เป็น Training Management ปกติ ทุกท่านจะเห็นภาพว่าหากเราดำเนินการตาม Training Management เราเลยจำเป็นต้องมี Training Roadmap เพราะว่า เราทำหลักสูตรเดี่ยว เราไม่ต้องมี Training Management หรอกครับ เพราะหลักสูตรเดี่ยวมันก็ไม่ได้มีอะไรก็ถึงเวลาก็จัดเอาความพร้อมของบุคลากรอบรมแล้วก็จบกันไป หากท่านเป็นหน่วยงาน L&D หากท่านเป็น HRD ซึ่งอยู่ในภายใต้หน่วยงาน L&D อยากให้ท่านให้ความสำคัญของ Training Management ให้มากขึ้นครับ Training Roadmap ประเภทที่ 1 ขออนุญาตนำเสนอที่เป็นเรื่องของ Cascade Program ครับ เป็นความออกแบบการฝึกอบรมที่มีความต่อเนื่องสอดคล้องในทุกระดับครับ หาก มองภาพน้ำตกครับ อยากจะสื่อสัญญาณที่เป็นน้ำตกครับ น้ำตกเราจะเห็นภาพว่าน้ำไหลจากด้านบนนะครับ มาสู่รองก็มีชั้นนะครับ มีชั้นพักน้ำแล้วก็ไหลไปเรื่อยนะครับ เป็นน้ำตก Cascade เป็นลักษณะนั้นครับ Cascade เวลาเราออกแบบครับ องค์กรอยากจะพัฒนา leadership จะพัฒนาเรื่องของ thinking หรือแม้กระทั่ง communication ครับ ระดับหัวหน้างานอาจจะเรียนเรื่องของ ผู้นำ 360 องศา นะครับ หรือเป็นเรื่องของการพัฒนาภาวะผู้นำภายในตัวเอง leadership within you ครับ ยังมีกลิ่นอายของการเป็น หัวข้อผู้นำ leadership แต่ หลักสูตรเนื้อหนังหลักสูตรนั้นจะมีความต่างกันอยู่พอสมควรครับ การออกแบบในโปรแกรม Cascade นี้ก็เพื่อจะทำให้เห็นภาพว่า Competency คำว่าภาวะผู้นำหรือ Leadership เนี่ย สามารถที่จะดำเนินการนะครับออกแบบให้มีความหลากหลายได้ ตามระดับของกลุ่มผู้เรียนครับเวลาปฏิบัติการนะครับเรียนอะไรครับก็เรียน Self Leading นะครับเรียนเรื่องของ Unleash Your Potential คือดึงศักยภาพของคุณมาก็มีความเป็นผู้นำนะครับเพราะหากเราดึงศักยภาพของเราเองได้เราก็นำตัวเองได้ไงครับเพราะฉะนั้นจะเห็นภาพว่าหลักสูตรต่างๆนั้นหากแปลหรือทำให้สอดคล้องกับสมรรถนะที่กำหนดไว้ ก็จะทำให้องค์กรสามารถออกแบบ Training Roadmap ประเภทนะครับ Cascade ได้ง่ายขึ้นครับยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับเรื่องของการสื่อสารครับหัวข้อการสื่อสารองค์กรอยากจะอบรมทั้งองค์กรเลยทำกิจกรรม Team Building ดำเนินการได้ครับอันนั้นแต่หากต้องการจะให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ mindset และสามารถมีเทคนิคในการสื่อสารได้ดีขึ้นนะครับ หัวหน้าระดับบริหารจะมาเรียน การสื่อสารเหรอ ครับมีกลิ่นอายของการสื่อสารครับ แต่เราเรียกว่าการบริหารการสื่อสารเราเรียกว่า conflict management with negotiation ครับ ระดับสูงครับเป็นการบริหาร ความขัดแย้งจริงๆความขัดแย้งเป็นแค่ความต่างนะครับความต่างงั้นผู้บริหารจะต้องสื่อสารความต่างที่ทำให้ทีมงานเกิดความเข้าใจนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับผู้บริหารระดับสูงอาจจะเรียนเรื่องของ diversity communication นึกออกไหมครับ เป็นเรื่องของการเรียนรู้ D E and I นะครับ diversity equity and inclusion นะครับ บางองค์กรก็พูดไปถึง diversity equity inclusion and belonging DEI and B นะครับ ผู้บริหารระดับสูงสามารถเรียนระดับนี้ครับเพราะว่ากำลังสื่อสารบนความหลากหลายครับบนความหลากหลาย จะใช้ conflict ก็ได้หรือจะใช้ diversity diversity เป็นความหลากหลาย conflict เป็นความต่างนะครับฉะนั้นจะเห็นภาพว่าสื่อสารสามารถเรียนเป็นเชิงของภาพระดับบริหาร และระดับจัดการล่ะครับระดับจัดการเราสามารถที่จะนำเสนอหลักสูตรเราเรียกว่า empathic leadership คือคุณเป็นผู้นำที่เข้าอกเข้าใจทีมงานมากขึ้นครับ พอเป็น empathic leadership ปุ๊บก็เป็นหัวข้อสื่อสารเหมือนกันครับแต่หัวข้อสื่อสารที่ในฐานะที่คุณเป็นผู้นำที่เกิดความเข้าใจครับ ต่อมาครับหัวหน้างานเรียนอะไรครับโอเคครับก็เรียนเรื่องของ communication collaboration ครับ เป็นเรื่องของการทำงานและสื่อสารเพื่อให้เกิดทีมเวิร์กทำงานร่วมกันนะครับงั้นการสื่อสารถูกประยุกต์มาเป็นเรื่องของสื่อสารเพื่อให้เกิด collaboration ระดับรองลงมานะครับ ส่วนน้องพนักงานหรือผู้ปฏิบัติงานก็อาจจะเรียน communication ธรรมดานะครับ communication and connection สื่อสารเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้หมดครับ จะเห็นว่าพอเราออกแบบ cascade โปรแกรมที่เป็นเราสามารถใช้ competency ตึงตัวมาแปลว่าระดับนี้เรียนเรื่องนี้เรื่องนี้ แต่ยังเป็นกลิ่นอายของการสื่อสาร จะเห็นภาพว่า cascade โปรแกรมก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งของ Training Roadmap ครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ต่อครับ แล้ว Training Roadmap ที่มีความสอดคล้องกับ 70 20 10 นั้นออกแบบยังไง และจะดำเนินการอย่างไร และ Training ที่จะต้องตอบทุกโจทย์ที่เกี่ยวกับสมรรถนะที่สำคัญในองค์กรจะต้องออกแบบยังไง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันครับ Training Roadmap ที่เราออกแบบอีกประเภทหนึ่งครับ เราเรียกว่า Roadmap โปรแกรมครับ Roadmap โปรแกรมหมายความว่าเราสร้างเส้นทางการพัฒนาให้เกิดความต่อเนื่องครับ keyword ตรงนั้นนะครับ หากเราดูรูปภาพนะครับ ท่านก็จะเห็นภาพของว่า step ของการ learning นะครับ แน่นอนครับ Roadmap โปรแกรมเนี่ยมักจะสอดคล้องกับ 70 20 10 learning model ครับ เป็นการเรียนรู้ที่ผสมผสานจากการเรียนรู้ที่เป็น 10% นะครับ และก็เรียนรู้ที่เป็น 20%เรียนรู้ที่เป็น 70%หากท่านมีความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับ learning model 70 20 10 นี้เดี๋ยวติดตามที่ episode นะครับที่เราจะเจาะลึกครับ วันนี้อยากจะขออนุญาตอธิบายว่าให้ท่านเห็นภาพของความต่อเนื่องต่อเนื่องยังไง เพราะเราเริ่มต้นด้วยการที่เขาทำการ self learning ครับเรียนรู้ด้วยตัวเองครับในแง่ของสถาบันเราเรียกว่า blended learning เป็นการผสมผสานการเรียนรู้กันครับ การออกแบบตรงนี้ครับผู้ออกแบบก็จะนำเขาเรียกว่าหัวข้อสมรรถนะที่ต้องการออกแบบ และนำไปสู่การพัฒนาเนี่ยมาดีไซน์ก่อนครับมาออกแบบเพราะฉะนั้นจะต้องมีหลักสูตรพื้นฐาน เช่น อยากจะสอนเขาในแง่ของการที่เป็น 1 คือ thinking 2 leadership 3 เรื่อง coaching นะครับเราก็เอา 3 หัวข้อนี้มาแปลเป็นหลักสูตร 3 หลักสูตรสมมตินะครับเป็น 3 หลักสูตร แล้วก็จัดทำเรื่องของการเป็น self learning 3 หลักสูตรนี้ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้แต่เป็น competency ที่เกี่ยวข้องกับ 3 หัวข้อนี้นะครับมาดำเนินการให้เขาเป็น self learning นะครับเป็นเรื่องของการที่เรียนรู้ด้วยตัวเขาเองผ่านระบบต่างๆ ที่องค์กรอำนวยความสะดวกให้เขานะครับ อันที่2ครับก็คือจัดเป็น Classroom Learning เพื่อเกิด Workshop เกิดการ role play เกิดการเรียนรู้ที่ได้ฝึก practice นะครับ ในกรณีนี้ครับทาง Self Learning ทาง Classroom Learning เนี่ยในโมเดลของ 70 20 10เนี่ยเราเรียกว่าเรียนรู้ by course 10%ครับหลังจากนั้นก็จะมีการ กลับไปดำเนินการทำการบ้านนะครับสร้างการเปลี่ยนแปลงตัวเองนำไปปฏิบัติอย่างแท้จริงนะครับ เราเรียกว่ามาทำ Group Coaching and Clinic ระหว่างที่กลับไปปฏิบัติเราเรียกว่า Learning by Other คือไปเรียนกับผู้อื่นไปปฏิบัติกันจริงนะครับแล้วก็กลับมาให้วิทยากรช่วยเหลือให้คำปรึกษาเพิ่มเติมนะครับก็จะกลายเป็นเรื่องของ 20% คือ Learning by Other นะครับในแง่ของ roadmap นี้ต้องออกแบบไว้ว่ามีการคลินิกนะครับกลับมาทบทวน อาจจะเป็น one on one ขอปรึกษาส่วนตัวกับ วิทยากรได้นะครับเพื่อจะต่อยอดนำไปสู่การสร้างโครงงานนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การเพิ่มผลผลิตนำไปสู่การพัฒนาบุคลากรนำไปสู่โครงการอะไรก็ได้ครับ เพื่อจะ ไปเป็น Project Assignment แล้วก็ Presentation ให้กับกรรมการในองค์กรนะครับ สุดท้ายก็มีการ follow up ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ตรง Present ก็นำไปสู่การพัฒนาต่อเนี่ยเราเรียกว่า 70% นะครับ จะเห็นว่า roadmap โปรแกรมนี้ ทำให้เราเห็นภาพถูกไหมฮะแน่นอนครับ ส่วนใหญ่ก็อบรมประมาณ 3 เดือน 6 เดือนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราต้องการกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งนะครับ หากท่านเห็นภาพตัวนี้นะครับ เราก็เรียกว่าเป็นการพัฒนากลุ่มบุคคลเฉพาะเป็น Strategic HR ฉะนั้นการมาพัฒนากลุ่มบุคคลเฉพาะมักจะใช้เป็นเรื่องของ Roadmap โปรแกรมครับ เพื่อทำให้เกิดการวัดผลลัพธ์ได้ เป็น Blended Learning สอดคล้องกับ 70 20 10 หากท่านได้เรียนรู้แล้วฟัง episode เกี่ยวกับ L&D ที่ได้ดำเนินการไว้เนี่ยท่านจะเห็นภาพรวมของ L&D ว่าโอ้โหมีเนื้อหามีสาระมีประเด็นที่องค์กรต้องให้สำคัญค่อนข้างเยอะครับ อันนี้เป็นหนึ่งเรื่องครับ งั้นก็อยากให้ท่านลองไปดูสิครับว่ามีหลักสูตรไหน มีโปรแกรมไหนที่ท่านอยากจะพัฒนาบุคลากรให้มีความต่อเนื่องวัดผลลัพธ์ได้ ลองออกแบบในเชิงของ Roadmap โปรแกรมครับ ท่านก็จะดีไซน์ในจุดนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้เห็นภาพว่า วัดผลลัพธ์ได้จริงๆครับ เพราะมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับ 70 20 10 เรียนรู้เอาไปใช้ เอาไปใช้เสร็จมีคำปรึกษา ปรึกษาเสร็จวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ย่อมวัดผลลัพธ์ได้อย่างแท้จริงครับ Training Roadmap ประเภทนี้เป็นการทำให้ผู้ออกแบบมองเห็นว่าเป็นการที่จะ พัฒนา สมรรถนะ ที่เป็นของส่วน องค์กร เป็นของส่วนของการพัฒนาระดับจัดการ เป็นของส่วนการพัฒนาฟังก์ชันนะครับ และเลือกให้เหมาะสมครับ Core Competency นะครับ Managerial Competency Functional Competency นั้น อาจจะเลือกพัฒนา กลุ่มที่เป็นระดับปฏิบัติงาน ระดับหัวหน้างาน ระดับผู้จัดการ ระดับผู้บริหาร ที่ต่างกันครับ งั้นเราจะต้องเลือกครับว่าผู้บริหาร จะพัฒนา Core Competency เพราะผู้บริหารคงจะ สามารถที่จะไปดำเนินการ บริหารจัดการเพื่อให้องค์กร ใช้ Core Value หรือมีการใช้ Core Competency ที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ หรืออาจจะเรียนในระดับของ Managerial Competency ระดับบริหารก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ Managerial Competency มักถูกกำหนดให้พัฒนาระดับหัวหน้างานขึ้นไปครับ งั้น Managerial Competency มักจะถูกกำหนดว่าหัวหน้างานมี Sub Skill นะครับ ส่วนหนึ่งและควรจะมีเรื่องของ leadership ควรจะมี thinking เพราะ managerial competency คือบริหารทางด้านสมรรถนะการจัดการมักจะมีเรื่องของการเป็นผู้นำการคิดนะครับ เพราะการคิดนำไปสู่การแก้ปัญหาตัดสินใจนะครับ เป็น สมรรถนะหนึ่งของระดับจัดการ พอระดับ หัวหน้างานระดับจัดการเรียน managerial competency แล้วนะครับ ระดับปฏิบัติการอาจจะเรียน core competency นะครับ เพราะ managerial competency คงอาจจะไม่มาถึงระดับปฏิบัติการ แต่ระดับปฏิบัติการมักจะต้องไปเน้นเรื่องของ functional นะครับ บางหน่วยงานก็อาจจะต้องเสริมเรื่องของ Excel บางหน่วยงานก็อาจจะต้องเรียนเรื่องของตัว Lean นะครับ แต่ว่า Lean มุ่งเน้นไปที่ Seven Ways นะครับ เป็นเรื่อง functional นะครับ อาจจะเรียนเรื่องของตัว Data Analytics แต่เป็นเชิงของการปฏิบัตินะครับ ไม่ได้เรียนในเชิงของ mindset อย่างเงี้ยครับงั้นก็จะเห็นภาพว่าหากเราเข้าใจว่าสมรรถนะอะไรที่องค์กรอยากจะผลักดัน และเราเลือกครับว่ากลุ่มระดับบริหาร ระดับจัดการ ระดับหัวหน้างาน ระดับปฏิบัติการ ควรเรียนเรื่องอะไรก่อนหลังนะครับ ตัวนี้ครับ เราอาจจะต้องวางแผนเป็น 3 ปี และก็ ดำเนินการออกแบบหรือจัดหัวข้อพวกนี้เข้าไปสู่ Training Year Plan ว่าหลักสูตรนี้ ระดับบริหารเรียน ระดับจัดการเรียนด้วยพอหลักสูตรต่อมาอาจจะเป็นระดับจัดการเรียนหัวหน้างานเรียนพอต่อมาหลักสูตรนี้ก็จะเป็นระดับปฏิบัติการเรียนเท่านั้นนะฮะหากเราทำกรุ๊ปเราทำหัวข้อกลุ่มบุคคลที่จะเรียนนะครับมีวิทยากรภายในวิทยากรภายนอกงบประมาณคร่าวๆเท่าไหร่จะดำเนินการเมื่อไหร่อย่างไร อันนี้แหละครับมักจะถูกกำหนดไปเป็น Training Year Plan ก็จะเห็นภาพว่าหากอบรมที่เป็น Training Roadmap ให้สอดคล้องกับสมรรถนะขององค์กรใน 3 ด้านนะครับ และเหมาะ กับกลุ่มบุคคลที่ได้รับการเลือกขึ้นมาเฉพาะ นะครับ อันนี้แหละครับเราก็จะเรียกว่าเป็น Training Roadmap ที่สอดคล้องกับประเภท Competency Level Program ครับ หากเราดำเนินการในลักษณะนี้ได้นะครับ เราก็จะเห็นภาพว่า L&D หรือหน่วยงานที่ออกแบบแผนพัฒนาบุคลากร Training Roadmap ให้กับองค์กร จะต้องให้ความสำคัญว่าเราจะอบรมด้วยประเภทอะไร เพราะแต่ละประเภทที่เราได้เรียนรู้มา Cascade ก็มีจุดเด่น และก็มีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ จุดเด่นก็คือว่าสามารถใช้หัวข้อหนึ่งอบรมทั้ง ระดับได้เลยนะครับ แต่ก็อาจจะมีข้อจำกัดว่าแล้วเราใช่ไหมนะครับ แล้วเราต้องการแบบนั้นหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องของ roadmap โปรแกรมนะครับว่าโอเคมีความต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นจุดเด่นครับ แต่เราไม่สามารถอบรม ทุกคนในองค์กรได้ เพราะว่า บาง กลุ่มบุคคลก็อาจจะไม่จำเป็นต้อง roadmap บางกลุ่มบุคคลอาจจะเป็นเรื่องของ competency level นะครับ บางกลุ่มก็อาจจะเป็น roadmap บางหัวข้อเฉพาะกิจขึ้นมา เช่น Digital Mindset อันนี้อาจจะอบรมทั้งหมด แต่ว่าเป็นการอบรมแบบ cascade ที่มีการกลิ่นอายให้เกิดการตระหนักรู้ ขึ้นอยู่กับ ทางทีมหน่วยงานขององค์กรครับ ที่เป็นหน่วยงานพัฒนาบุคลากร เราจะเห็นภาพว่า L&D ที่ดูแลเรื่องของ Training Roadmap เนี่ยก็มักจะต้องมาประเมิน ความพร้อม ความเหมาะสมขององค์กร ดังนั้นหากท่าน คิดแล้วออกแบบแล้วมีข้อสงสัย อยากขอรับคำปรึกษาเพิ่มเติมใน Training Roadmap ของท่าน ติดต่อเราครับ เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการ ออกแบบโปรแกรมเป็นโปรแกรมดีไซน์ที่สามารถดูแลช่วยเหลือให้ความรู้ พร้อมกับแนะนำตัวอย่างต่างๆ ให้กับท่านได้เลือกสรรได้นะครับ ลองติดต่อพูดคุยกับทางทีมผู้เชี่ยวชาญของสถาบันครับ หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์ และก็นำสิ่งที่ท่านได้ฟังไปลองประยุกต์ใช้ ติดขัดตรงไหน ติดต่อกลับมาที่ลิงก์นี้ได้เลยครับ ทางสถาบันยินดีให้ความช่วยเหลือกับท่านในเบื้องต้นโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ